ก็อัปเดตอาการนะฮะของโต้งนะครับ วันนี้วันที่26หรือ27วะ
26ค่ะ
26 กุมภานะครับ2524นะครับ สาเหตุต้องผ่าตัดก็คือว่าตัวนี้เป็นหัวเข่านะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ front view นะครับ หัวเข่าซ้ายนะครับ อันนี้เป็นยางเขาเรียกอะไรวะยางรองแท่นเครื่อง2อันของผมอ่ะ ก็คือเป็นหมอนรองกระดูก2อันนะ ก็คือสแกนมาดูเนี่ยสแกน MRI มาดูเนี่ยตัดเป็น section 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 เลยเนี่ยเห็นเลยว่าหมอนรองกระดูกด้านซ้ายของผมเนี่ย ตัวเนี้ย มันแตกเป็นพิซซ่าอย่างนี้เลยครับ คือมันฉีกออกอย่างนี้เลย เนี่ยไอ้รอยดำๆนี่คือรอยที่มันฉีกออก นั้นเราจะต้องผ่าตัดเพื่อเย็บมันเข้าไป แล้วเขาดูออกเลยว่าอาการนี้มันเรื้อรังเนี่ยมันเริ่มสึกแล้ว มันจะมีรอยสึก รอยสึกนี้เกิดจากการที่ว่ากระดูกมันสีกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่อักเสบแล้ว มันคือการฉีกหมอนรองกระดูกมันฉีกแล้วต้องมาผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปวันที่12 มีนา หมอชื่อหมอเลิมอะไรเนี่ยก็เป็นหมอที่น่าจะจบจากเยอรมันนะผ่านักฟุตบอลมาหลายคนแล้วครับ โรคก็คือโรคไอเนี่ยลายมือหมออะไรเนี่ยเมมซิเมเซอร์อะไรเนี่ยนะ แล้วก็อะไรเนี่ยนี่คือยา โปรวิตามินที่ไปซื้อรองหัวเข่า ก็คือตัว กลูโคซามีนนี่เองนะครับ แต่นี่คือโรคนะครับ แต่หลักๆคือง่ายๆ คือถ้าเป็นภาษาช่างก็คือยางรองแท่นเครื่องฉีกขาดอะเปีย นะ นั่นนะตามนั้นกูต้องเย็บตรงนี้เสียบเข้าไป
ก็ต้อง
โอเค
รื้อออกรื้อออกแล้วใส่ใหม่
ใช่ ส่องกล้องเข้าไปแล้วก็เย็บ นะ ก็คือพักฟื้น1 เดือนถึงจะผ่าตัดผ่าตัด1 วัน นอน2 คืน แล้วก็พักฟื้นประมาณเดือนหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ